เสื้อซ้อมอีก เสียใจแล้ว โอ้ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรนะ นี่นี่นี่ ไม่คุยเลย
แต่อย่าลืมนะครับสำหรับพรุ่งนี้นะครับ เหมือนเดิมนะครับทีมชาติไทยจะมาซ้อมที่นี่นะครับที่สนามอบตเขาน้อยนะครับ เวลาห้าโมงเย็นนะครับพรุ่งนี้ทางอบตเขาน้อยนะครับ โดยท่านนายกอนันต์แมนทิมนะครับ ก็จะมีเสื้อนะครับพร้อมลายเซ็นนักเตะทีมชาติไทยนะครับสิบตัวมาแจกให้กับพวกเรานะครับ โดย การ แจกบัตรนะครับเพราะฉะนั้น
ตาหลบหน่อย
เงยหน้ามาดูก่อนไอ้ตัวจิ๋วเงยหน้ามาดูก่อนแล้วลูก
หันมาหันมาถ่ายรูปหน่อย นี่นี่เร็วถ่ายรูปเร็วเร็ว
มาแล้ว
ไม่เอา หรอจริง เดี๋ยวไม่เป็นไร